อ่าแล้วเคยทำสำเนาบัตรประชาชนสูญหายบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ
อ่าปัจจุบันคุณลูกค้าอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วครับ
ครับผม
คุณลูกค้าเคยไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับเกษตรเกษตรกรบ้างไหมครับหรือแบบสหกรณ์หมู่บ้านครับหรือประกันเคยไหม
ไม่ครับ ไม่เคย ไม่ ไม่เคยทำครับ
เคยทำเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ตามที่คุณลูกค้าได้ว่าข้อมูลของคุณลูกค้าอาจจะเกิดการรั่วไหลครับหรืออาจ
อ๋อ
ถูกครับแอบอ้างปลอมหาที่ไปเปิดบัตรโดยได้รับอนุญาตครับคุณลูกค้าคิดว่าเป็นไป
ครับ ครับผม อะไรนะครับ
อ่าที่คุณลูกค้าครับอาจเป็นไปได้ไหมว่าข้อมูลของคุณลูกค้าอาจจะรั่วไหลหรืออาจถูกบุคคลอื่นครับแอบอ้างปลอมแปลงเอมือถือโดยที่คุณลูกค้าไม่ได้รับอนุญาตครับ
ครับ
คุณลูกค้าได้ไหมครับ
ไม่แน่ใจครับ
ครับผมเพราะว่าถ้าครับข้อมูลคุณลูกค้าอยู่แล้วแล้วเขาทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมายบัตรครับความเสียหายที่เกิดขึ้นก็อยู่ที่ตัวคุณลูกค้าครับ
ครับ
ถ้างั้นก็ผมขออนุญาตคุณลูกค้าทำการแจ้งความดีกว่าครับเพื่อระงับเหตุเพื่อหาหลักฐานพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณลูกค้าครับ
ได้ครับ
เพราะจากข้อมูลที่ได้รับมาคุณลูกค้าอีกสองชั่วโมงครับก่อนที่ทางธนาคารจะมีการอะไรนะครับ
ไปแจ้งความที่ไหนนะครับ ต้อง ต้องไปแจ้งความอยู่ไหนครับ
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายให้ฟังนะครับเกี่ยวกับบัตรเครดิตใบนี้ครับได้มีการยื่นสมัครเมื่อวันที่สองสิงหาคมพศสองพันและทางธนาคารมีการอนุมัติให้และใช้งานเมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับใช้งานล่าสุดที่โรบินสันสุพรรณบุรีครับ
ครับ ครับ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามีการเดินสุพรรณบุรี
ไม่ ไม่ครับ
ได้เดินทางไปเลยใช่ไหมครับ
ไม่ ไม่เคยทำครับ
ครับแต่ในกรณีแบบนี้นะครับมันก็น่าแปลกมากเลยนะครับเพราะว่าการเปิดบัตรเครดิตครับถ้าไม่ใช่เจ้าตัวก็ไม่สามารถเปิดบัตรเครดิตเป็นนี้ได้ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ผมก็สงสัยว่าทางพนักงานได้มีการอนุมัติบัตรเครดิตนี้ได้ยังไงครับที่คุณลูกค้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับครับ
น่าคิดครับ
ครับถ้างั้นเอาอย่างนี้ไหมครับคุณลูกค้าสะดวกเดินทางมารับเอกสารเพื่อไปทำการแจ้งความไหมครับจะมีอยู่สองสถานที่ครับสถานที่แรกคือธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่ครับ
ครับ
สองคือสถานที่โรบินสันที่ครับไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสะดวกตรงไหนมากกว่าครับ
โอ้ มันไกลครับ คงไปลำบากครับ
ไม่ลำบากหรอกครับอ่าแล้วตอนนี้คุณลูกค้าอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ทำงานครับ
อยู่ทุ่งนาครับ
ได้ครับพอจะมีกระดาษกับปากกาเพื่อจดข้อมูลในการแจ้งความไหมครับแต่ทางเรามีการช่วยเหลือคุณลูกค้าครับแต่คุณลูกค้าต้องยืนยันกับทางเราอีกหนึ่งรอบนะครับว่าคุณลูกค้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบัตรเครดิตใบนี้ครับ
ไม่ไม่ไม่มีแน่นอนครับ
ครับเดี๋ยวทางเรามีการเปิดระบบสายด่วนประสานงานไปยังสภ.สุพรรณบุรีเพื่อให้คุณลูกค้าทำการแจ้งความตนเอง
ครับ
ไม่รบกวนคุณลูกค้าถือสายรอจนที่สภ.จะรับสายไม่เสียค่าใช้จ่ายใดสิ้นครับแบบนี้สะดวกไหมครับ
ได้ได้ครับ
อ่าถ้างั้นรบกวนคุณลูกค้าหากระดาษกับปากกาเพื่อไปจดข้อมูลในการแจ้งความครับผมจะได้ให้ข้อมูลเพื่อให้คุณลูกค้าทำการแจ้งความครับ
ผมไม่มีกระดาษครับ ปากกาก็ไม่มีครับ
โน้ตในโทรศัพท์ได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
โน้ตในโทรศัพท์ได้ไหมครับเอาที่คุณลูกค้าแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่สภ.ได้ครับพิมพ์ได้ไหมครับหรือในแชทส่วนตัว
โน้ต โน้ต โน้ตยังไงเนาะครับ โน้ต โน้ต โน้ตไม่เป็นครับ
อ่าคุณลูกค้าเล่นไลน์ไหมครับ หรือเล่นเฟซไหม
เห็นไอ้ลูกโหลดไว้อยู่ครับในเครื่อง
อ่าอ่าคุณลูกค้ากดเข้าที่ message นะครับและเขียนชื่อเฟซของคุณลูกค้าครับโน้ตในนั้นก็ได้ครับ
ครับ
ข้อมูลในส่วนตัวของคุณลูกค้าครับ
ครับ
Iya mbakตัดบทไป
ครับผมอ่า
ไม่ใช่อย่างนั้น
พร้อมแล้วบอกกับผมเลยครับ